การพิจารณาเศรษฐกิจของกัมพูชาที่กำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์จากจีน ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนภาพของอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ ในกัมพูชาถือเป็นมุมมองที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยโอกาสความสำเร็จ จากการลงทุนของนักลงทุนจีนทำให้เส้นทางนี้พุ่งทะยานขึ้นกลายมาเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกที่สำคัญที่สุดในประเทศจนกระทั่งมีการออกมาตรการเรียกเก็บภาษีสูงถึง 3,403% จากสหรัฐอเมริกาที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างมหาศาล ในปี 2566 อุตสาหกรรมแผงโซลาร์เซลล์ของกัมพูชาเคยสร้างรายได้จากการส่งออกได้สูงสุดที่ 2.4 พันล้านดอลลาร์ ประมาณ 77,300 ล้านบาท หลังจากนั้นเพียงไม่นานในช่วงครึ่งแรกของปีนี้จำนวนการส่งออกกลับลดลงอย่างน่าตะลึง โดยลดลงถึง 99% เหลือเพียง 4.4 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 141 ล้านบาท เท่านั้น การรายงานจากนิกเกอิเอเชียเปรียบเทียบอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์นี้ว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ขาลงภายใต้การต่อสู้ทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ซึ่งบีบให้ธุรกิจต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วในขณะที่หลายบริษัทกำลังเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบากเช่นการต้องเลือกระหว่างการจ่ายภาษีนำเข้าสูงมากหรือการปิดกิจการ ทางเมงฮุดผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนี้ที่ยังคงยืนหยัดต่อสู้ไม่ยอมแพ้ถึงแม้อาจต้องเผชิญกับความท้าทายหนักหน่วง เขาได้ปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ต้องเสียภาษีสูงไปสู่แผงโซลาร์เซลล์แบบฟิล์มบาง ซึ่งมีภาษีนำเข้าสูงเพียง 19% แผงประเภทนี้ถือว่ามีความเป็นเอกลักษณ์และสะดวกในการพกพาล่าสุดอุตสาหกรรมผลิตโซลาร์เซลล์ของเขาลดลงจาก 5 โรงงานเหลือ 2 โรงงาน และเมื่อเจอภาษีนำเข้าสูงขึ้น เขายอมรับว่าคงจะไม่สามารถดำเนินกิจการได้อีกต่อไป ในช่วงเวลาที่สูงสุดในปี 2566 กัมพูชาเคยมีผลิตภัณฑ์โซลาร์เซลล์ที่ส่งออกไม่ได้น้อยกว่า 2.4 พันล้านดอลลาร์ ทำให้เป็นสินค้าภาคการผลิตที่ไม่ใช่สิ่งทอ ซึ่งเป็นที่นิยมสูงสุดในประเทศแซงหน้ายางรถยนต์และจักรยานไปได้อย่างน่าตื่นเต้นขณะที่การส่งออกรวมไปยังสหรัฐอเมริกายังคงสูงถึง 9,000 ล้านดอลลาร์ ในช่วงวันเวลาที่ดีที่สุดระหว่างปี 2561 ถึง 2565 กัมพูชามีโรงงานผลิตโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 12 แห่งจ้างงานผู้คนหลายพันคนแต่ข้อมูลล่าสุดกลับพบว่าตัวเลขที่น่าตกใจกำลังลดลงอย่างต่อเนื่องจากการส่งออกเพียง 4.4 ล้านดอลลาร์ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ ในขณะเดียวกันผู้ผลิตหลักๆในอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์เริ่มตั้งโรงงาน ในกัมพูชาพร้อมกับการสอบสวน จากสหรัฐเกี่ยวกับสินค้าที่ผลิตจากจีนในวันนั้นซึ่งส่งผลให้เกิดความเครียดในอุตสาหกรรมนี้อย่างมากนับตั้งแต่ปี 2561 กระทรวงพาณิชย์สหรัฐได้ขยายขอบเขตการตรวจสอบไปยังประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียนรวมถึงกัมพูชา มาเลเซียไทย และเวียดนาม และในสัปดาห์ที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐ ยังได้เพิ่มประเทศใหม่ ที่ต้องมาตรวจสอบไปอีกได้แก่อินโดนีเซียลาวและอินเดีย รัฐมนตรีก่อนหน้านี้ในสหรัฐอดีต ประธานาธิบดีโจไบเดนมอบเวลาปรับตัวกับอุตสาหกรรมนี้ โดยกำหนดให้มีการเก็บภาษีลงโทษในกลางปี 2567 หลังจากนั้นอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ของกัมพูชากลับประสบปัญหาซบเซา ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ที่สืบทอดตำแหน่งทำให้ภาวะธุรกิจในอุตสาหกรรมนี้เกิดความยุ่งเหยิงมากขึ้นอีก โดยการกำหนดให้มีการเก็บภาษีนำเข้าสูงผิดปกติ ในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในหลักการ 534-3,403% การเรียกเก็บภาษีนำเข้าที่สูงสำหรับโซลาร์เซลล์จากกัมพูชานั้น อยู่เกินกว่าตลาดอื่นๆ โดยที่มาเลเซียมีราคาระหว่าง 14.64-168.8% ไทยระหว่าง 263.74-799.55% และเวียดนามที่อยู่ระหว่าง 68.15-542.64% ทำให้ตัวเลขการปิดกิจการของโรงงานบางแห่งในกัมพูชาจึงชัดเจนมากขึ้น ตัวอย่างล่าสุดคือบริษัทโซล่าลองพีวิเทคในเมืองสีนูที่หยุดดำเนินการในปีนี้ หลังจากเพิ่งส่งออกตามออเดอร์จากบิดอเมริกาช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาคอดิตพนักงานรายหนึ่งเปิดเผยว่าเจ้าของบริษัท ซึ่งเป็นชาวจีนได้เดินทางออกจากประเทศไปทันที แมทธิวไนลีหนึ่งในหุ้นส่วนจากบริษัทกฎหมาย และล็อบบี้ยิสต์เอคินกำกล่าวว่าขอบเขตของภาษีศุลกากรมีแนวโน้มขยายตัวไปยังชิ้นส่วนประกอบอื่นๆ ของโซลาร์เซลล์และแผ่นเวเฟอร์ด้วยขณะเดียวกันเขากำลังทำงานเจรจาภาษีกับลาว และทำหน้าที่ล็อบบี้ยิสต์ให้กับรัฐบาลกัมพูชาแต่เขายังตั้งข้อสังเกตด้วยว่านโยบายของทรัมป์นั้น อาจส่งผลกลับไปสร้างความเปลี่ยนแปลงในแนวทางเศรษฐกิจที่ยาวนานของสหรัฐ รัฐบาลทรัมป์เป็นกรณีศึกษาที่สำคัญในการพยายามเปลี่ยนแปลงเศรษฐศาสตร์แบบริคาร์โด ทฤษฎีความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ เพราะเราต้องยอมรับว่าความเป็นจริงเราไม่สามารถผลิตทุกอย่างด้วยตนเองได้ เราต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้า เนสลีกล่าว นอกจากนี้ด้วยเหตุที่กัมพูชาถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุด ทำให้การได้รับสิทธิ์ GSP ในการลดภาษีจากสหรัฐตลอด 3 ทศวรรษที่ผ่านมาเคยทำให้เป็นข้อได้เปรียบแต่ในช่วงปลายปี 2563 สภาคองเกรสสหรัฐได้ยุติการต่ออายุโปรแกรมนี้หากว่ากัมพูชาไม่สามารถทำการเจรจาภาษีศุลกากรได้จะถือ เป็นการสร้างความท้าทายใหม่ในอุตสาหกรรมนี้ โดยเป็นสิ่งที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคอย่างมาเลเซียไทยและเวียดนาม เอ็ดวิน แวนเดอร์บรูกเกนหุ้นส่วนอาวุโสจากบริษัทที่ปรึกษาด้านภาษีแอนเดอร์เซนในกัมพูชากล่าวว่า ในอดีตนั้น เรื่องภาษีนี้ไม่ได้มีความสำคัญมาก เพราะเรายังมีข้อยกเว้น GSP และปริมาณการส่งออกของกัมพูชาโดยทั่วไปก็มีน้อยมาก แต่เมื่อจีนปรับเปลี่ยนเส้นทางการผลิต พวกเราก็ต้องถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกับจีน และยังกล่าวเสริมอีกว่า เราเป็นเหยื่อที่ได้รับผลกระทบจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน คุณคิดว่าอนาคตของอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ในกัมพูชาจะเป็นอย่างไร การเปลี่ยนแปลงจากสงครามการค้านี้จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างไร แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย